การเงินก็ไม่ค่อยดีงานก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เล่นสายดำมาก่อนด้วยคนที่ได้ยินน่ะจะเป็นแฟนพระผงกระดูกผีดินเจ็ดป่าช้าปั้นเหน่งพ่องั่งแม่เป๋ออะไรที่ว่าแรงก็พุ่งเข้าใส่เขาเรียกว่าอยากลองของว่าของอะแรงขนาดไหนตอนที่แฟนอยู่เงี้ยเขาก็บอกว่าก็จะมีเหมือนเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเพื่อนบ้านหรือใครก็ตามเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามายุ่งบ้านเราเท่าไหร่เวลาเส้นเนี่ยเขาก็ให้เส้นของสดผมก็ต้องไปซื้อซกเล็กเลือดแล้วก็บุหรี่เหล้าอะไรต่างๆแล้วก็ปักธูปดอกเดียวซึ่งตอนท่องคาถาบูชาเนี่ยเราก็เหมือนเห็นว่ามีอะไรมาอยู่ข้างๆเราด้วยเห็นที่หางตาแต่หันไปก็ไม่เจอนะครับผลที่ได้ก็ประเดี๋ยวประดาวชั่วคราวผลเสียเนี่ยน่าจะกระทบต่อคนรอบข้างมากกว่าคนรอบข้างอาจจะบ่นให้ฟังว่า มันดูไม่ค่อยสงบ แฟนอ่ะจะนอนไม่ค่อยหลับเวลาแฟนอยู่บ้านคนเดียวก็จะได้ยินเสียงเขาอยู่ข้างล่างมีเสียงข้างบนอยู่ข้างบนมีเสียงข้างล่างครับ พอได้รู้จักซินแสเอ็กซ์มีโอกาสได้ไปทริปสายมูก่อนเริ่มแบบมั่นใจเชื่อใจแล้วก็เชิญมาดูเรื่องของฮวงจุ้ยที่บ้านครับเรื่องสิ่งที่อาจารย์แนะนำครับผมไปวางสิ่งผิดที่ผิดทางแล้วก็เลือกสิ่งมาไม่ได้ถูกต้องตามที่อาจารย์เคยแนะนำไว้สิ่งเนี่ยพอหลังจะเอาออกแล้วเนี่ยสิ่งที่ชัดเจนก็คือเราอยู่บ้านได้สบายใจมากขึ้นอาจารย์ก็จะบอกว่าสิ่งมันจะทำให้เราอยู่ไม่ติดบ้านหรืออยู่บ้านได้ไม่นานทุกวันนี้ก็ใช้เวลากับบ้านมากขึ้นไม่มีเหตุให้ต้องออกไปไหนและก็ไม่ได้อยากออกไปไหนเหมือนแต่ก่อนจากคำแนะนำของซินแสก็คือให้เคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกก็แนะนำเป็นอย่างๆว่าอะไรที่อยู่ได้อะไรที่อยู่ไม่ได้ผมก็เคลียร์ออกหมดมีแต่สายขาวสายดำก็ออกหมดซึ่งพอทำตามที่ซินแสแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องพระที่เคลียร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็เรื่องของการหันเตียงนอนประตูอะไรต่างๆครับการจัดวางก็รู้สึกดีขึ้นโล่งขึ้นทิศในการนอนจัดเตียงใหม่จัดประตูจัดอะไรต่างๆใหม่ปุ๊บเนี่ยวันแรกก็นอนสบายขึ้นทั้งผมและแฟนหลับลึกขึ้นหลับดีขึ้นพอออกปุ๊บเราก็เห็นผลแล้วว่ามันดีขึ้น